สภาวะเป็นแบบนี้น่ากลัวนะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าธนาคารกลางสหรัฐเร่งขึ้นดอกเบี้ย สิ่งที่จะต้องตามมาในบ้านเรา ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยตามด้วย เมื่อประมาณสัปดาห์กว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
Goldman Sachs Goldman Sachs เขาไปมา visit เมืองไทย เขา มีไปคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทย พอไปคุยเสร็จปุ๊บเขาก็มีบทบทความบทวิเคราะห์ออกมาว่า
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ แล้วมีแนวโน้มสูงมากที่อาจจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิด เดิมที
อืม
เราคิดว่าปีนี้แบงก์ชาติไทยอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรือขึ้นอย่างเก่งก็แค่ครั้งเดียว ดีไม่ดีอาจจะต้องขึ้นสามครั้ง หรืออาจจะเริ่มขึ้นก็คือในประมาณกรกฎาคมหรือสิงหาคมนี้เลยนะฮะ นะครับทำไมต้องรีบขึ้นก็เพราะว่า
อืม
นอกประเทศอ่ะมันเร่งขึ้นดอกเบี้ยกัน ถ้าเราไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะส่วนต่างดอกเบี้ยจะสูงขึ้น ยิ่งเป็นแบบนี้คุณหนุ่ยจะถือบาททำไม
อืมถูก
ถือบาทแล้วฝากไว้อยู่ในประเทศอ่ะมันไม่ได้ดอกเบี้ยสู้ไปถือดอลลาร์แล้วไปฝากไว้ต่างประเทศอ่ะดีกว่าเพราะดอกเบี้ยมันแรงกว่าถูกไหมนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์เงินเนี่ยไหลออกพอเงินไหลออกบาทจะยิ่งอ่อนพอบาทอ่อนปุ๊บเรานำเข้าอะไรเป็นหลักใหญ่
อืม
เรานำเข้าเชื้อเพลิงเรานำเข้าพวกน้ำมันเข้ามาขณะเดียวกันรัสเซียยูเครนยังไม่จบแล้วน้ำมันก็มีแต่จะพุ่งขึ้น แล้วค่าเงินเรายังอ่อนอีกเราก็ต้องยิ่งนำเข้าน้ำมันแพงมากขึ้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาน้ำมันในตลาดโลกยังไม่ได้ขยับเลยแล้วทำไมราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศต้องพุ่งขึ้นทุกวัน
อืม
เงินเฟ้อเราก็จะยิ่งเอาไม่อยู่ นี่คือเหตุผลว่าแบงก์ชาติต้องต้องขึ้นดอกเบี้ยตามเหมือนถูกบีบให้ขึ้นดอกเบี้ย
ใช่
แล้วขึ้นดอกเบี้ยมันมันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นการสกัดการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยสรุปแล้วก็คือมีแต่เรื่องหนักๆรออยู่ตลาดหุ้นน่ะ
อืม อืม
มันเลยต้องลงตั้งแต่วันนี้เนี่ยแหละแล้วก็จะซบเซายาวๆไปคืออาจจะไม่ได้ลงรุนแรงนะฮะแต่มันจะซบเซายาวเพราะว่า
อืมๆ
มันเห็นแต่ภาพที่กำลังสะท้อนว่ากำลังซื้อในประเทศอ่ะมันมีแต่จะพร่องลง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 ไปเรื่อยๆนะตลาดหุ้นเลยจะไปต่อไม่ได้เช่นเดียวกันกับบรรดาพวกสินทรัพย์สินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆมันจะเข้าสู่สภาวะซบเซา
อืม อืม
หนึ่งเงินถูกดูดสองต้นทุนทางด้านการเงินเพิ่มขึ้น
อืม
บิตคอยน์ผมเชื่อว่าจะลงไปมากกว่านี้
อืม
นะฮะเดาได้เลยอ่ะ สามหมื่น เหรียญยังไงก็ได้คงได้เห็นอ่ะเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าที่บิตคอยน์มันเพิ่มขึ้นมาได้เพราะว่าหนึ่งต้นทุนทางการเงินต่ำสองสภาพคล่องมันสูงขึ้นมากแต่ตอนนี้ทุกอย่างจะกลับหัวกลับข้างกันอะไรก็ตามที่เคยเป็น bubble ขึ้นไปขึ้นในระดับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันต้องฟุบลงมาของทุกอย่างครับมันจะมีการเติบโตโดยเฉลี่ยแต่มันจะมีบางช่วงเวลาที่สูงกว่าเฉลี่ยมากๆเมื่อมันมีปัญหามันจะต้องกลับลงมาต่ำกว่าเฉลี่ยเพื่อจะวนกลับขึ้นไปที่เส้นเฉลี่ยอีกครั้งหนึ่งเข้าใจความหมายนะฮะ
อืม อืม เข้าใจครับ
งั้นช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ฟุบลงมา
อืม
แล้วก็จะค่อยๆตัดกลับขึ้นมาอีกดังนั้นถ้าเราอยากจะรอซื้อสินทรัพย์ที่เราเชื่อมั่นว่าในอนาคตมันจะมีคุณค่า มันต้องไม่รีบร้อนมันต้องอ่านเกมให้ออกแล้วก็วางไว้ในกล้าวางไว้ในที่ระดับที่ต่ำเกินกว่าที่เราจะอยากจะรับในตอนแรกมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้มันจะซบเซาหนักไปเรื่อยๆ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 นะครับ
อืม อืม